สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่ห้องตรวจการได้ยินนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นห้องที่เราจะใช้ในการตรวจคัดกรองสมรรถภาพการได้ยินสำหรับในผู้ที่ต้องทำงานสัมผัสกับเสียงดังนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยโรคที่เกี่ยวเนื่องจากการทำงาน ก็อาจจะแตกต่างกันไปในตามแต่ลักษณะงานนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยจริงๆผมคิดว่ามันมีกฎง่ายๆอยู่สามข้อในการป้องกันโรคจากการทำงานนะครับ อย่างแรกก็คือเราต้องหมั่นเฝ้าระวังทางสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งในประเด็นนี้เนี่ยตัวนายจ้างเองอาจจะต้องเข้ามามีบทบาทในการตรวจวัดสิ่งแวดล้อมให้มันอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการทำงานสัมผัสเสียงดังก็ควรจะมีการตรวจวัดระดับเสียงในสิ่งแวดล้อมให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน เช่นเดียวกันการทำงานที่ต้องมีสารเคมี ก็ควรจะต้องมีการตรวจวัดระดับสารเคมีในสิ่งแวดล้อมการทำงานนะครับ หรือแม้แต่พนักงานที่ทำงานในออฟฟิศก็ตาม ก็ควรจะต้องจัดสภาพแวดล้อมในการทำงานให้เหมาะสม กับกายวิภาคและสรีรวิทยาของตัวเองนะครับ ซึ่งการเฝ้าระวังทางสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะเป็นการป้องกันที่ต้นเหตุอย่างหนึ่งนะครับ กฎข้อที่สองก็คือว่าการใช้อุปกรณ์ป้องกันภัยส่วนบุคคล ที่นายจ้างเขาจัดไว้ให้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับลดเสียงนะครับ หรือแม้แต่กรณีที่ทำงานสัมผัสกับสารเคมีเนี่ยเนื่องจากสารเคมีเนี่ยเข้าสู่ร่างกายได้สามทางหลักๆ ทางแรกเนี่ยในทางเดินหายใจ เพราะนั้นเราควรจะต้องใช้หน้ากากที่จะใช้กรองพวกสารเคมีต่างๆ ซึ่งก็ควรจะต้องใช้ให้ถูกประเภทนะครับ ว่าเป็นหน้ากากที่สำหรับกรองฝุ่น กรองก๊าซฟูมหรือไอระเหยต่างๆนะครับ อย่างที่สองเนี่ยถ้าต้องทำงานสัมผัสกับ สัมผัสกับสารเคมีทางผิวหนังก็ควรจะต้องเลือกใช้ถุงมือที่เหมาะสมกับสารแต่ละประเภทนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยทุกครั้งเนี่ยเวลาที่เราทำงานสัมผัสกับสารเคมีแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะทานอาหารเนี่ยควรจะต้องดูแลเรื่องสุขอนามัยล้างมือให้สะอาดให้เรียบร้อยทุกครั้งก่อนจะรับประทานอาหาร และสุดท้ายนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะสำคัญที่สุดเลยก็คือการเฝ้าระวังทางสุขภาพนะครับ ก็คือการตรวจสุขภาพตามความเสี่ยงจากลักษณะงานเป็นระยะระยะ นะครับ ทั้งนี้เนี่ยเพื่อจะคัดกรองหาความผิดปกติที่พบตั้งแต่ในระยะเริ่มต้น เพื่อที่จะหามาตรการป้องกันในการที่จะป้องกันโรคจากการทำงานเกิดขึ้นในระยะยาวต่อไปนะครับครับท่านผู้ชมแล้วทั้งหมดนี้นะครับก็คือหลักสามข้อง่ายๆ ในการที่จะเป็นหลักปฏิบัติเพื่อให้พวกเรานั้นห่างไกลจากโรคที่เกี่ยวเนื่องจากการประกอบอาชีพครับ